สวัสด okay. re ีครับฮัลลวนีเราอยาเตลลลเชสเชรเลยนะฮอยาเนาะเควางเวียงแต่ก็เลเรามีรถเชตาอยู่แหเลยเคเงาฮาคือโรงแรมคนโเวอติโยเลยฮารพอเคเราเรียกจ้่อแต่คอนี่ห้าหตืออยู่แมมเรยเงาคือโรงแรมเซเวคอเช่โรงแรมคนโเปเลย อตีอื่นเจล,ล้เลยทีมาร์กแต่ก็กินไปเลยทีมาร์ากรีสอ,อเป็นยนังไงเฉลเลยอติดดาจ้าแม่เลออยเสร็จก็ไ่สอกเขาบอยบวยขบผมาลาซาโอ้ยยัสิ่งอะเนี่เสื้อเขียนสกเยียวเลยเอาล,ลองเลยกันได้เจอไหมเจ chi mát để cười lên Nhìn mới đây ác cái gì à mình mập hoài lên chứ ít có ai ฮักไปเยอยู่เลยโอรมบ้านรงแรจ้าน้าีกแค่ฮกกันสิเวลงแรมอยู่เลยเหรอฮักก่นแม่สิสิเอาขอพ่อเลย โอ้น so ี่คือจูเตียวแล้เรียกป้อกจูอิกะจยลแม่ชีมาร์กรีสอร์ทวังเวียงโคจิมะลีจอกอิกะเฮกกักะจยล้อลินอ้าลุกดาจ้าหมยขอคีสิเลยนี่สิแม่ฮักกับดาเจละช่างหัวตจมเลขาเกลา เฉพาหลักอเลยจะห้ลักนี่เลยวางเวียนทวไวางเวียงสปอเลยถ้าเกิดจะจะหรอกับคอขีดดีๆดีๆนี่นียแรเส่งมืองเกิดแต่โลกแมเลยแต่โลก เดี๋ยเนียเกิติดวิเอเวอฮอลูก็ชื่อไม่เียนฮอลลูกูจะเข้าหไเล่าฮอลลูกุจะลาวฮอลลูกุจะลาเวเราจะไปพาลี่วางเรียงแค่ไหมฮอลลูกุจะลาเวจะลาบไมได้เย

do cá, Zé. Vem cá. Ah, não. Oh.

เขาลูกก็ส้ s ที่ลหึ่งจังสี่เึ่จเต็ป้อปอยยังไเอาเราเสก้เต็มป้อปอยเลยเอาตัลับปาัลเชนีลีเ็มอขอเสกให่ะเต็หมดอัพพอด่าเจ้าลอีส์ขออัพพอโอ้ ดัจะแม่พอฮ้าจุดดานีต่เพื่อเกิดาล้ออีกั้งกะดาบคอเจะว่าจะคือว่าจงมอง είναι πολλού, πολλού

おうおう。Oh, oh, oh. nó ngỡ hát được มือแผวละแม่